สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกซิสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ทุกจ้าาชวนกินข้าวนะวันนี้เรากินข้าวคนเดียวกับลูซี่น้อแกงเขียวหวาน,นะคะ่ะแกงเขียวหวานที่แบบมันเละมากเลยเพราะว่าลืมโมแต่ป้อนข้าวลูซี่ัมแต่ป้อนข้าวเนาะแล้วก็โมแต่นั่งคุยเล่นกันกับลูซี่ไปโอ้ ก่นเกียวหวานออกมาเลยเป๊ะเลยอะรู้เสจะจะฟุ้อะไรวะอริส่จะชตอนะไข่เจียวธรรมดานะไข่<ม>เจียวใส่หอมหอมเป็นไงหนูนมปังมากเล ส่ชอบกินไหมจะกินกับแม่อระ no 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 วันนี้อากาศออนสามสี่สามสิห้าองศาเลยนะร้อนตั้งแต่เช้าคือแบบราต้องต้องมาเปิดหน้าต่างเปิดอะไรคือลมมันไม่เข้าเลยวันนี้ไม่มีลมเลยนะอืมีนร้อนตัแต่าคือแบบต้องต้องมาเปิดหน้าต่างเปิดอะไรคือลมมันไม่เข้าเลยวันนี้ไม่มีมเลยนะ ¿Tú sabes los, los grados que hay ahí hoy? Más o menos 40, Ey, 40 30 y Eh, 40 va 35 71 o 100 Pero parece que hay como 30 o 40 Mmm -hmm. No, no, me quedo igual Me no, muero mal ahora ¿sí? flor Me da mal, Porque no, no mira que hay fuego en el aire No, lo mismo No, me muero mal de hoy Yo me quedo de

ไ๋่สิวันนี้ไบออดือย่ในแลอยนด้วยยือลงด้วนอน้วอู่ะนแนอเู่ใลอนด้นใล้ยแลวใ้อนวง้อปง้วยอ่นือ่้อ้ออนออ่ในแปลู่นป้นในอ่ะผักสลัดอ่ะ ได้บอกไปเจอตอนเย็นเดี๋ยวไปบอกไปเจอมันอ,อยากใจหรอข้างในมันจะประมาณ40องศาแน่เพราะว่าในบ้านผักมันร้อนมากก็เลยบอกงั้นปลูกกลคืนดีกว่าประมาณ3ทุ่มกว่านะถ้า<อ>ปลูกใบใเนะีว่าคือแดดแดดมันเปรี้ยงมากนะอะไรคะอ๋อสอย ฟุ่ะไปแ, <c oughs> แต่มมมมตไตาม,ามาา่าันพานะไปกันที่ไหนกันไปที่ไ้วกสรุปอตกไดามตัว จอกระลุงตกไม่ได้เลยรู้ส no? no. ึเนาะกระป๋าไม่ไดปลาออยน้อยเป็ดเนาะบารคิจากคอมเมร์องอัว่ฮะตกได้ปูบาราโคคาดเปเบเกอรี่ Mañana me voy a levantar a las seis y media. ¿Para qué? Para cosas por mañana. Que no hay calor, así sabes? Muy bien para trabajar. Me levante la, a las ocho o oh, oh, tengo que abre la puerta todo. Lo... Ya, en cambio a las, a las siete cuando fui yo ¿sí? pues estaba bien fresquito. Bueno, fui con José y yo.

아지 <람극> 랄랄라랄랄

ไม่มาพานอนนะนี่ได้กินไหมนี่เปรีดเรีเก็บมาได้เยอะเลยค่ะสิบระูก

Muy guapa te puso mami. Muy guapa te puso mami. Eh, ah, qué linda! Ah, qué linda! Ven conmigo, ven. Ven. Ay, pues bueno, muy bonito, ¿eh? ¡Qué bonito es! Sí, señor, un vestido precioso. No, no, no. Un color y todo muy bonito. Muy bonito, la tía te compró una. Uy, ¡Bien! ¡Ah, qué guapa está! Bien, muñeca, muñeca linda, pero que vas a arrancar la hierba toda del campo. Arrancas la hierba, ya no hace falta el robot. Muy bien, muy bien. Ah, te gusta la hierba, eh. Te gusta la hierba en los pies. Adiós. adiós, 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 mi lindo marinero. Pero ¡Qué guapa! Muito carinho. carinho. Umba. Umba. <laughs> <laughs> eres muito, eres. Eres terrível. Eres...